สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน วันนี้กวีได้นำพระงั่งนะครับ มานำเสนอแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมรวมถึงศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนพระงั่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นพระงั่งองค์เล็กนะครับ พระงั่งจะมีหลายรูปแบบมีทั้งตาแดงก็มีนะครับ ใครจะเรียกชื่อเป็นพระงั่งไอ้งั่งนะครับ เรียกได้หลายอย่างนะครับ ส่วนพระงั่งองค์ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะมีคล้ายๆพระขันอยู่ข้างล่างนะครับ มีอักขระลงตรงพระขันหรือตรงดาบนะครับ พระงั่งองค์นี้พุทธคุณนะครับ เป็นพระงั่งสายเขมรนะครับ พุทธคุณก็ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ที่เด่นๆก็คือมีณเมตตานะครับ ผู้ชายพกก็จะมีให้ผู้หญิงเข้ามาหลงไหล มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับ ผู้หญิงพกก็เช่นกัน ก็จะมีให้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ผู้ชายก็จะเข้ามาชอบนะครับ อันนี้ก็คือพระงั่งนะครับ องค์เล็กกระทัดรัดนะครับ ส่วนใครที่อยู่สายนี้ก็สามารถเข้ามาชมเข้ามาศึกษาพร้อมๆกัน และใช้พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนพระงั่งหลักๆแล้วนะครับ จะเป็นพระงั่งล้วนๆจะไม่มีดาบหรือว่าพระขันอยู่ข้างล่างองค์พระงั่งนะครับ ส่วนพระงั่งองค์นี้กวีก็ไปเจอมานะครับ ก็เลยไม่เคยเห็นนะครับ ผ่านตามาเยอะนะครับ พระงั่งแต่พระงั่งที่มีดาบหรือพระขันอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มีอักขระไม่เคยเห็นวันนี้ก็เลยกวีไปเจอมาก็เลยนำมาศึกษานะครับ พร้อมกับให้เพื่อนๆพี่น้องได้เข้ามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ กวีก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ กวีอาจจะนำมาพกติดตัวไว้นะครับ เพื่อเป็นเครื่องรางนะครับ ที่ดีอีกแขนงหนึ่งนะครับ ที่กวีชอบนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับ สามารถที่จะมาศึกษาค้นหานะครับ แล้วก็ประวัติของไอ้งั่งได้นะครับ นี่ครับพระขันดาบ สังเกตให้ดีๆนะครับ จะมีอักขระนะครับ คือการลงยันไว้นะครับ ตรงบริเวณพระขันหรือดาบนะครับ กวีก็ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อยังไงดีนะครับ เพราะเพิ่งไปเจอมานะครับ พระงั่งในลักษณะนี้นะครับ จะไม่ค่อยพบเห็นนะที่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ไปเจอพระงั่งแล้วก็มีดาบหรือพระขันอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ทำให้น่านำมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับพระงั่งหรือไอ้งั่ง บางทีเราจะเรียกคุ้นปากนะครับว่าไอ้งั่งตาแดงนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าใครพกแล้วนะครับสำหรับผู้ชายก็จะเป็นที่ หลงไหลของเพศตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ นี่ตรงพระขัน นะครับ ลงอักขระ ทั้งสองด้านเลยนะครับ สังเกตดูให้ดีๆนะครับ เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งสำหรับ คนที่ชอบเครื่องรางนะครับ นี่เป็นพระงั่ง มีพระขันอยู่ข้างล่างนะครับ ตาปูดโปนเลยนะครับ ดูพระเศียรเอียงไปทางด้านขวา นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมนะครับ กดเป็นกำลังใจกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับกวี เพื่อที่กวีจะได้นำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ ผิดพลาดประการใดกวีก็ขออภัยเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สังเกตดูตรงพระขันนะครับ ลงอักขระเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นชิ้นแรกนะครับในหลายร้อยชิ้นที่กวีเคยเจอมา ไม่เคยเห็นพระงั่งและมีพระขันแบบนี้นะครับ กวีก็ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่าได้เข้ามาชมคลิปของกวีนะครับ ซึ่งเป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่ง กวีก็ขอให้ทุกท่านได้เป็นกำลังใจให้กับกวีกดติดตาม เพื่อที่กวีจะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ